สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับ N A V A D E T Y ครับผมก็ เออวันนี้หลังจากที่ดองวิดีโอมานานอีกแล้ว เพราะว่าช่วงนี้เครียดมากเลย จะบอกว่า ตั้งแต่อายุเกิน สามสิบอะแล้วเวลาเราเครียดอะมัน impact กับชีวิตเยอะมาก ก็เลยแบบ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว วันนี้ว่างก็ มาเปิดกล่องเปิดถุงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆมีสองอัน วันนี้มีสองอันแต่ว่าสามารถเปิดได้อันเดียว เพราะว่าอีกอันหนึ่งอยู่ที่หู แล้วมันถอดไม่ออก <laughs> เดี๋ยวค่อยให้พี่เขาถอดให้เนาะ ค่อยมาแกะกันอีกทีนึง ก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ จะกลับมาเปิด เป็น unboxing กำไลอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่บอกไปว่าครั้งที่แล้วเนี่ย เราจะไปสอยสินค้าจากแบรนด์ Cartier หรือว่า Cartier อีกชิ้นหนึ่งนะครับผม ต้องบอกที่มาที่ไปก่อนหลังจากอันที่แล้วเนาะที่เป็น Juste un Clou เอ้ย sorry Juste un Clou อะครับผม ตัวนั้นน่ะอยากได้มาเป็นสิบปีแล้ว ตั้งแต่เพิ่งเรียนจบใหม่ๆ แต่อะไรก็ตามที่หลังจากนี้น่าจะเป็น impulse buy หรือว่าเป็นความต้องการล้วนๆเนาะก็ passion ส่วนหนึ่งสำหรับตัวนี้ทำไมถึงเพิ่งซื้อ Juste Un Clou ไปเองทำไมตัวนี้ซื้อเร็วจัง เหตุผลเพราะว่า เอากระเป๋าเอากระเป๋าอะของที่มีอยู่ที่บ้านที่แบบไม่ค่อยได้ใช้อะไปขายหมดเลยเว้ย เราก็เลยได้เงินมาก้อนหนึ่ง ก็เลยเอาสิ่งนั้นน่ะมา ซื้อน้องคนนี้นะครับ ก็ ค่อยๆแกะไปพร้อมๆกันแล้วกันเนาะ สำหรับกล่องอันนี้ก็เหมือนเดิมครับ แพ็กเกจ แน่นหนาตามสไตล์ตามสไตล์ของแบรนด์เขาเนาะ จริงๆข้างๆมันจะมีห่วงๆด้วย อันนี้เพิ่งสังเกตเจ๋งดีเหมือนเป็น stopper ก็เริ่มจากริบบิ้นซึ่งดึงยากมากทุกครั้งเลย ก็หลังจากนี้ก็ขี้เกียจดึงแล้วรูดไว้ตรงกลางจะง่ายสุด ชึบชึบเออ โอเค ทีนี้ก็ ดูกันว่าข้างในมีอะไร วันนี้มีจริงๆการซื้อครั้งนี้มีของแถมที่ค่อนข้างพิเศษด้วยแหละ ก็ไม่ได้แบบยิ่งใหญ่อะไรมาก แต่รู้สึกว่ามันมีความพิเศษระดับหนึ่งเนาะ ก็ สิ่งแรกก็คืออันนี้ เป็นตัว cleaning kit อีกแล้วนะครับ จริงๆอันนี้ลองไปใช้ดูแล้วใช้ดีมากๆเลย เป็น lotion for jewelry and watches แล้วก็แอบมีแปรงสีฟันเล็กๆให้อันหนึ่ง น่าจะเอาไว้ขัด ไม่ใช่น่าจะเอาไว้ขัดแหละ แล้วก็มีผ้าเช็ดจูเวลรี่เดี๋ยวจะเช็ดดีกว่า อันนี้ต้องบอกกันนะว่าแอบใช้สินค้าไปแล้วเนาะ อันนี้แอบยัดเข้าไปในกล่องให้ใหม่ ต่อไปที่ลืมไม่ได้เลยก็คือ Certificate ทาดา อันนี้ก็ ซื้อวันที่ สิบเอ็ด หรือว่าวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ที่สยามพารากอนกับพี่ฟี ขอนอกเรื่องพี่ฟีใจดีมาก คือตอนแรกอะ ไปเข้าไปดู Cartier ใช่ไหม ที่พารากอนตั้งแต่ ประมาณปีใหม่ปีที่แล้ว คือเข้าไปแบบเด็กน้อยไม่มีตังค์อะเข้าไปเกาะกระจกแล้วก็บอกว่าพี่ผมอยากลองอันนี้จังเลยอยากอยากลองตะปูแต่ว่าผมไม่มีตังค์อะ ตอนนี้ยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะพร้อมน่าจะมีนารอแบบโบนัสออก เขาก็บริการโคตรดีเว้ยหลังจากนั้นก็ ค่อยๆเริ่มจากแหวนตะปูไปที่กำไลไปที่นู่นนี่นั่นสรุปแต่ตอนนี้บ้าบอไปหมด มีแผนของเขายาวเหยียดไปหมด ต่อไปก็เป็น travel pouch เป็น travel pouch อีกแล้วนะครับผมตัว travel pouch ตัวเนี้ยก็เหมือนเดิมคุณภาพดี made in Italy ฟังก์ชันดีมากเลยนะ จริงๆ อันนี้มีหนึ่งช่องเอาไว้ใส่แหวนก็ได้ใส่แหวนหรือว่าใส่ต่างหู แล้วก็อันนี้เอากำไลมาคลิปหนึ่ง นี่ได้หนึ่ง ข้างในถุงก็ยังมีอีกสองช่อง แล้วก็เป็นแท็กเขียนอย่างดีเลยว่า pouch made in Italy นะครับ อันนี้ดีตรงที่ว่า ไม่ว่าจะซื้อของเล็กของน้อยเว้ย ก็จะได้สิ่งนี้เหมือนกันหมด คือตอนนี้มีมีค่อนข้างเยอะระดับหนึ่งก็เลยให้เพื่อนไปอันหนึ่ง อืม ต่อไปก่อนที่จะถึงถึงสินค้า อันนี้คือของแถมที่บอกว่ามีความพิเศษระดับหนึ่ง มันคือชา นี่ ที ดับเบิลยู จี เขียนว่า Special Blend Tea Exclusively for Cartier นะครับ เป็น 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 Green Tea เห็นไหม ตรงนี้แอบมีคำว่า Cartier อยู่ นะครับ ข้างล่างก็แอบเขียน อุ๊ย sorry มันโฟกัสไหมไม่แน่ใจ อาจจะไม่ชัดมาก เออ ก็เขียนว่าสำหรับแบรนด์ Cartier เนาะ ก็เป็น booklet ของ ที ดับเบิลยู จี เหมือนกัน อันนี้ แพ็กเกจหอมมาก แค่เอาออกมาก็หอมแล้ว อันนี้ก็เขียนว่า for Cartier ตัวกล่องก็จะใช้สีแดง แต่ใช้สีแดงของของ Cartier อันนี้ก็คือเป็นใบชานะครับ อันนี้พิเศษมาก รู้สึก เออรู้สึกดีเนาะ เวลาได้อะไรอย่างนี้มา มันไม่ใช่ของที่ยิ่งใหญ่มาก แต่ก็รู้สึกว่าแบบมันมีความพิเศษอะ เพราะว่า คุณฟีบอกว่ามันไม่สามารถซื้อจากที่ไหนได้ คือเดินไปที่ ที ดับเบิลยู จี ก็ไม่มีขายนะครับ ต้องซื้อสินค้า Cartier ถึงจะได้มา แต่ก็ไม่ได้ซื้อทุกอย่างเราได้ไง อธิบายไม่ถูก เออ เอาเป็นว่าดีใจมาก สุดท้ายแล้ว ทาดา อันนี้คือตัว สินค้านะครับ กล่องก็อลังการเหมือนตัว Juice and Glue นะครับ แกะมาหนึ่งชั้น ก็ยังมีกล่องที่สวยงามมีหนึ่งชั้น อ่ะ อันนี้มีสลักให้กด ยังไม่ได้เอาออกเลย เอาออก ก็จะเป็นสีทองทองแบบนี้ ตื่นเต้นไหม หนึ่ง สอง เฮ้ย มัน มันไม่ยอมเด้งอ่ะ อ่า นี่ มันคือน้อง Ecrou Ecrou de Cartier นะครับผม ก็คือเป็น bracelet เป็นในสี Yellow Gold นะครับ ในคอลเลกชันของ Ecrou Ecrou เนี่ยน่าจะแปลว่า screw ก็คือตัวตัวนี้แหละ ตัวโบตัวเนี้ย ความเจ๋งของมันก็คือ คือตอนคือเอาใหม่ มันมันมันแปลกใช่ไหม คือบางคนส่วนใหญ่อะมันแทบจะเป็นแบบเป็น rule of thumb เลยว่า ถ้าซื้อสินค้าแบรนด์เนี้ย หรือว่าซื้อกำไลอ่ะ ส่วนใหญ่จะเริ่มต้นด้วย Love หรือไม่ก็เริ่มต้นด้วยตัว Juste un Clou เนาะ ตัวนี้อาจจะเป็นแบบ เอาไว้แบบพิจารณาหลังๆ อะไรแบบนี้ นอกจากมีหลายๆอันแล้ว แต่ว่าผมอะไปลองจับครั้งแรกแล้วรู้สึก รู้สึกดีมากเลยอะจริงๆอะตอนแรกอะคือจองเอาไว้ใช่ไหม แล้วก็ไปเปลี่ยนกับพี่เขาหลายรอบมากว่า week เนี้ยจะเอาอันนี้อีก week นึงไปเปลี่ยนเป็น Love อีก week นึงกลับเป็นอันนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะใจจริงก็อยากได้ Love สรุปก็เลยจอง Love เอาไว้ เดี๋ยวไปเอาตอนปีใหม่ แต่ว่าจองแบบมีเพชรเอาไว้ เดี๋ยวปีใหม่ค่อยไปเอานะครับ ก็เรามาดูรายละเอียดกันก่อนดีกว่า อันนี้ถ้าสังเกตดีๆ จะพบว่าตรงตรงตัวตรงอู้มันชอบโฟกัสหน้าผมทำไงดี ตรงตัว bracelet เองเนี่ย มันก็จะมีเป็นเป็นเกลียว แล้วก็จะมีโบอยู่กี่อันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีอยู่หกอันนะครับ แล้วก็ตัวตัวสลักหรือกลไกในการเปิดเนี่ย มีความแนบเนียนสูงมาก ก็คือมองไม่ออกว่ามันเปิดยังไงใช่ไหม แล้วก็น้ำหนักหนักมาก เอาจริงๆ น้ำหนักน่าจะประมาณสาม สามสิบแปดถึงสี่สิบกรัมนะ ก็ถ้าเทียบเป็นทองก็ประมาณสองบาทกว่าๆ ถือว่าเป็นสินค้าที่มีน้ำหนักมาก แล้วก็ตัวโบตัวเนี้ยเอ้ย sorry ครับ ตัวโครงของ bracelet ตัวเนี้ย เนื่องจากว่ามันมีลายเนาะ เราก็สามารถใส่ได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องกลัวมันเป็นรอย มันไม่ใช่แบบเป็น scratch magnet เหมือนเหมือน Love หรือว่าเป็นรอยง่ายขึ้นมานิดนึงเหมือนตัว Juste un Clou อันนี้เป็นรอยยากมาก คือแทบจะแบบเป็นรอยไม่ได้เลยด้วยซ้ำ นอกจากตรงโบตรงเนี้ยที่มันอาจจะมีโอกาสที่จะเป็นรอยบ้าง แต่ว่าพอเขาขัดมาเงาอ่ะ คือรอยของทองเนี่ยยังไงมันก็ยังมีความแบบ มีความแวบอะสังเกตไหม คือแวบก็ใส่เพชรอีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็งานมันดีขนาดที่ว่าสังเกตรูปทรงมันเป็นรูปไข่นะ เป็น oval shape แต่ว่าตัวโบตัวเนี้ยมันขยับได้ทุกอันเลยเว้ย แล้วขยับได้แบบทุกองศาของโบเอ้ยของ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 ตัว bracelet ของมันเองอะไม่มีความฝืดไม่มีอะไรใดๆ คือสามารถนั่งนั่งอยู่ก็สามารถถูน้องเล่นได้ เป็นการคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ย เจ๋งมาก อันนี้คือชอบชอบฟีเจอร์นี้มากนะ คือรู้สึกว่าลูกเล่นเขาเยอะอะแบบถ้าเราชอบให้มันกระจายแบบ evenly อย่างเงี้ย มันก็สวยดีไปอย่างหนึ่งหรือว่าทำให้มันดูแบบไม่ตั้งใจอะไม่รวมอยู่ตรงกลางแบบนี้สองอัน อย่างเงี้ย ก็สวยไปอย่างหนึ่งอืม แล้วก็เดี๋ยวจะลองสังเกตไม่รู้จะเห็นไหมอะคือมันจะมีด้านจะมีสองอัน ด้านนี้มันจะเหมือนมีสลักยื่นออกมา สลักตัวนี้เป็นตัวเปิดกำไลนะครับ วิธีการสังเกตง่ายๆว่าด้านด้านอีกวิธีหนึ่งที่สังเกตง่ายๆว่าด้านไหนมีมีสลักด้านที่มันเป็นเป็นบานพับอะมันจะมีเป็นคล้ายๆเป็นรอยบากนิดนึงตรงเนี้ย แต่ด้านเนี้ยจะไม่มี ทีนี้วิธีการเปิดก็คือกดคล้ายๆเปิดเปิดเหมือนตัวตะปูไปเลย กดปุ๊บมันก็จะเด้งออกมา แล้วก็งับไปที่มือ อ่า อันนี้ก็คือ bracelet on สังเกตตัวนี้ความเจ๋งของมันก็คือมันจะมีความแบบ มีความเรียบหรู แล้วก็ไม่ได้เด่นมาก คืออย่างตะปูมันก็จะมีความแบบเป็นหัวตะปูใหญ่ๆตุมๆใช่ไหม ส่วนตัว Love ก็จะแบบมีความเงา มีความแบบทุกคนรู้จัก แล้วก็scream ความเป็นแบบแบรนด์ Cartier มากๆ ในขณะที่ตัวนี้ข้อหนึ่งคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักมาก เพราะว่าเข้าใจว่าออกมาปี สองพันสิบเจ็ด มั้ง อืม แล้วก็ข้อสองมันก็ มันก็ดู low low profile เนาะ ดู under แบบ understated นิดนึง แต่ว่าถ้าคนรู้จักก็คือจะจะรู้เลยว่ามันคืออะไร แล้วก็ตัวนี้รีวิวน้อยมากเลย เพราะว่าก่อนหน้าที่จะอยากได้อะมีรีวิวของฝรั่งอะเคยเห็นแค่ แค่ของคนเดียวเอง ที่เขาใส่คู่กับตัว Juste un Clou ซึ่งจริงๆ ตอนแรกก็อยากเอามาใส่คู่กันเหมือนกัน แต่ว่ามันใหม่ทั้งคู่เนาะ ก็เลยรู้สึกยังเห่ออยู่ ก็บางทีเวลาไปทำงานอะไรแบบนี้ ก็จะเลือกใส่อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คือ Juste un Clou ข้างหนึ่งวันไหนใส่ตะปูก็ไม่ใส่อันนี้วันไหนใส่อันนี้ไม่ใส่ตะปู แต่ว่าวันไหนที่ไปเที่ยวสมมติอยากใส่สองอันก็จะเอาอันนี้มาใส่คู่กับข้างที่เป็นนาฬิกา เพราะว่าผมเป็นคนใส่นาฬิกาค่อนข้างฟิตมากอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะเวลาใส่ด้วยกันมันก็จะมีความสวยนะ พอดีวันนี้ใส่อีกเรือนหนึ่ง อันนี้เป็น เห็นไหมอะ ไอ ดับเบิลยู ซี Portofino นะครับ แอบไปเปลี่ยนสายมา เป็นสีนี้น่ารักดี อึ๊บ อ่า เนี่ย พอใส่ด้วยกันมันก็จะดู ดูมีอะไรมากขึ้นนิดนึง แต่ก็แอบดูเยอะนิดนึงเหมือนกันนะ ถ้าใส่แบบเยอะไปหมดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่า เออ ใส่เบาๆหน่อยก็ได้ <laughs> เดี๋ยวโดนตัดมือขาด ก็สำหรับน้อง Ecrou ตัวเนี้ยจริงๆ ถามว่าถ้าเทียบกับราคา อันนี้ตัวนี้ราคา สองแสน บาท สองแสนถ้วนเลยนะ ก็จะถูกกว่าตัว Juste un Clou เจ็ดพัน บาท อันนี้พูดถึง material ที่เป็น yellow gold หรือว่า pink gold เนาะ ถ้าเป็น white gold ก็จะแพงขึ้น เข้าใจว่า white gold ตอนนี้ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาท ส่วน Love จะถูกสุดที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท นี่ท่องราคา Cartier แม่นมาก เพราะว่าอยากได้หลายอย่าง ก็ถามว่าคุ้มไหม แล้วแต่ว่าซื้อมาเพราะอะไร คือถ้าซื้อมาเพื่อให้คนอยากรู้ว่า ฉันใส่ Cartier ตัวนี้อาจจะยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีความแบบ คนยังไม่ค่อยรู้จักอะ เออ เอาจริงๆ ก็ ถ้าซื้อเพราะว่าชอบมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคุ้มมาก เพราะว่า คือถ้ามันวางอยู่เฉยๆหรือว่าเห็นอย่างเงี้ยอาจจะรู้สึกเฉยๆอะคือแต่ถ้าจับเมื่อไหร่นะ โอ้โห ติดกับดักแน่นอน คือ feeling การทุกอย่างมันดูดีไปหมดเลยอะมันแบบ เออ ยี่ห้อเนี้ยงานงานดีมากจริงๆ คือไปดูยี่ห้ออื่นๆที่ราคาไม่ได้ต่างกับเจ้านี้มากนักอะมัน feel ไม่ดีเท่ากับยี่ห้อเนี้ย แล้วการบริการก็คือขั้นเทพมาก คืออยากจะขอบคุณคุณฟรีที่สาขาพารากอนมาก คือเขาบริการดีมาก คือผมมาเข้าไปลำไยกับเขาไม่รู้กี่รอบ ก็ไม่เคยรำคาญ ไม่เคยใดๆอะไรทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็สั้นๆไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวจริงๆยังไม่อยากจะจะรีวิวอะไรมากนัก เพราะว่าเพิ่งซื้อมาใส่วันเสาร์ที่ผ่านมาเองอะพวก wear and tear อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังจะไม่กล้าไม่กล้าอธิบายให้ฟังเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังแบบมันยังไม่เกิดขึ้นเท่าไหร่ ส่วนตัวตะปูถ้าอัปเดตก็คือตอนนี้ก็ยังรักอยู่แล้วก็ดีมาก เดี๋ยวผ่านไปสักประมาณ สามสี่ เดือนอาจจะมาทำ wear and tear ให้ดูอีกทีนึง พร้อมกับตัวแหวน ซึ่งแหวนซื้อตั้งแต่เดือนมีนาแล้ว อันเนี้ยก็หลายหลายหลายเดือนแล้ว ก็มี wear and tear เกิดขึ้นแต่ว่ามันก็เป็นเสน่ห์ของมันนะเนาะ คือจริงๆเขาสร้างมาให้มันเป็นรอยอะสร้างให้มันแบบอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า key consideration ของของตัวนี้เลยนะ คือจริงๆกำไล Cartier ทุกตัวขอออกตัวก่อน มันชอบมีปัญหาเว้ย มันชอบมีความอะไรก็ไม่รู้งงๆอะอย่างเช่นตัว Love ก็มันก็จะเป็นเหล็กสองอันใช่ไหม เอามาประกอบกัน แล้วเอาไขควงไข เพราะฉะนั้น constraint ของการใส่ Love ก็คือมันถอดไม่ได้ ถ้าไม่มีไขควง แล้วก็ไม่ควรถอดบ่อย เดี๋ยวแบบเดี๋ยวเกลียวมันหวานเว้ย เพราะว่าน็อตมันก็ทำมาจากทองอะ่ะ เพราะว่าจริงๆเขาดีไซน์มาเหมือนแบบให้คู่รักใส่ให้แล้วก็ล็อกเอาไว้เลยอะไรเงี้ย ก็คือชื่อ Love เนาะ แต่ว่าคนเราอะทำงานนั่งอยู่โต๊ะทำงานใช่ไหม พิมพ์งานก็แก๊กก็แก๊ก อาจจะไปกระแทกเป็นรอยก็แบบทำรู้สึกไม่ดี หรือว่าไปยิมเล่นโยคะอะไรอย่างเงี้ย มีกำไลตลอดเวลา อันนี้คือความน่ารำคาญของ Love ส่วน Juste un Clou ความน่ารำคาญคือ หัวตะปูเดี๋ยวเอาไว้ตอนทำ wear and tear จะอธิบายให้ฟังละเอียดขึ้น อีหัวตะปูมัน dig ลงไปในผิวเหมือนกันนะ เวลาใส่เสร็จปุ๊บอะมันก็จะเป็นรอย เป็นรอยอย่างเงี้ย เป็นรอยตะปู ในขณะที่ Love ก็จะมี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 เป็นแบบ love mark สองข้างไอ้ตรงที่มันเป็นแบบไขตะปูเข้าไปใช่ไหม Ecrou ก็มีเหมือนกัน คือคือตัว Ecrou เนี่ย ข้อหนึ่งก็คือไอ้ตัวนี้มันขยับได้ ซึ่งเป็นทั้งข้อดีและข้อเสีย ถ้าคนที่มีขนเยอะๆ คือผมมากำจัดขนใช่ไหมโกนด้วยยิงเลเซอร์ด้วยอาจจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่ แต่ว่าพี่ที่ร้านพี่ที่ร้านเองอ่ะบอกว่าคนที่มีขนผู้ชายอ่ะบางทีการที่มันหมุนเนี่ยมันกินขนเข้าไปด้วย แล้วมันก็เจ็บมันน่ารำคาญเว้ย แล้วก็ถ้าเราข้อสองถ้าเราเลือกไซส์ที่มันไม่ได้พอดีกับข้อมือมากอ่ะ มันอาจที่จะโบมันมันจะเลื่อนเวลาที่เราขยับอ่ะ เพราะว่า แค่มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบเนี้ย โบมันก็จะขยับตาม แต่ผมเลือกไซส์มาค่อนข้างพอดี ก็คือจริงๆมันมันไม่ได้คับนะ มันใส่สบายกำลังดี เพราะฉะนั้นปัญหาที่เจอในเว็บบอร์ดของ ที พี เอฟ เองหรือว่าคนเล่าให้ฟังอ่ะ บางทีโบมันชอบไหลไปกองอยู่ข้างใดข้างหนึ่ง เพราะว่าแขนของคนอ่ะมันไม่ได้เป็นรูปไข่ perfect เหมือนเหมือนตัวกำไลไง อย่างผมอ่ะเวลาจะใส่ให้มันพอดีอ่ะมันจะต้องพลิกเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศา นิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็ทิ้งรอยเหมือนกัน <laughs> ทิ้งรอยชิบหายไปวอดเลย คือตัวอื่นน่ะเขาจะอย่างตะปูทิ้งรอยแค่หัวหัวตะปูใช่ไหมเลิฟก็ทิ้งรอยสองข้าง อันนี้ทิ้งรอยทุกรอยที่มีการใส่ที่ไอไอตรงโบตัวเนี้ย ทิ้งทุกทุกที่ที่ที่โดนผิวอะเพราะเวลาทำงานอะเราไม่ได้ใส่ไว้ตรงนี้ไง เราดึงขึ้นมาเพื่อที่ว่าเราจะได้พิมพ์งานสะดวกไม่ให้มันกระแทกใช่ปะแล้วพอจะออกไปข้างนอกปุ๊บเนี่ยอ๋ออันนี้มันมันยังไม่เกิดแต่ใส่ไปนานๆอะผิวมันจะเป็นรอยตรงนี้หมดเลย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น key consideration ของรุ่นนี้ แต่ว่าข้อดีก็อย่างที่อธิบายให้ฟังเนาะมันแบบ understated ก็คือ ใส่ไปคนอาจจะไม่รู้จักมาก แล้วก็ คนอาจจะไม่ได้คิดว่ามันเป็นทองแท้ มันอาจจะคิดว่าแบบ เออทำหน้าตาแบบ street street cool ๆอะไรแบบเนี้ย แล้วเวลา stacking กับ Juste un Clou คือสวยมาก เพราะว่ามันให้ความฮาร์ดแวร์สูงมากเลยเว้ย อย่างเช่น Love ก็จะเป็นรูปหัวน็อตใช่ไหม อันนี้ก็เป็นเป็นน็อตเลย แล้วก็เป็นตะปูอีก Juste un Clou อะไรเงี้ย พอใส่เข้าไปด้วยกันมันจะมีความ industrial สูงมากเนี่ย อย่างอันเนี้ยเป็นเป็นจี้ของ Tiffany and Co ก็จะมีความเป็นกุญแจ ก็จะมีความ industry อีกอะไรเงี้ย industrial เออ เพราะฉะนั้นมันก็จะไปในทำนองเดียวกันมาก ๆ เลย เวลาใส่ stacking เข้าไปด้วยกันก็จะดูดูดี แต่ว่าในชีวิตจริงอ่ะเดินในกรุงเทพเดินสยามใส่ไปทำงานอะไรเงี้ยมันดูเยอะไปนิดนึง <laughs> ก็อาจจะเป็นโอกาสพิเศษหน่อย ก็ ก็ประมาณนี้จริง ๆ อันเนี้ยเห็นเห็นยังไม่ค่อยมีคนไทยรีวิวรุ่นนี้เท่าไหร่เนาะก็อยากจะเอามาแชร์ให้กันดู แล้วก็มีคำถามอะไรอยากรู้อะไรเพิ่มเติม ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ได้เลยครับ ผมเดี๋ยวจะมาตอบทุกอย่างเลยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็อาจจะขอลาไปก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าค่อย ค่อยเปิดอีกถุงนึง เพราะว่ามันถอดไม่ออก <laughs> โอเคนะ ยังไงก็รบกวนฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม